ครับตอนนี้แวะพักยกนะครับพักยกก่อนครับรู้สึกว่า เละกันครับ <laughs> เละ แวะพักยกแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปต่อครับ ระวังเท้าครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปเลยครับไปเลยครับ นี่ครับ โอ้ เมื่อยตลอดรถคันนี้ควันขึ้นเลยครับ โอ้โห ช่วยเร็ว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  เร็ว เป็นไงครับอุตส่าห์มาเนี่ย ลิ้นออกแล้วรองเท้า เป็นไงครับเป็นไงครับ ขี่จนยางในออกเลยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับผ่านพ้นวันนี้กี่รอบครับล้ม เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะครับ นี่ นู่นอ่ะโอ้โหแขนหักครับ คะยอคะแย นี่เดี๋ยวพร้อมครับเดี๋ยวพดครับพอฝนตกปุ๊บก็เริ่มเอาเรื่องแล้วครับ พานดอมครับอ้าว เดี๋ยวพร้อมลุย อ้าววันนี้จะออกไปดูสนามครับฝนตกต้องออกไปทัวร์หน่อยครับมาครับ พานดอมมาไป ออกมาครับนี่พานดอมครับมาแล้วครับพานดอมครับโอ้โหหลังฝนตกครับ โอ้โห อ้าวพานพ้นแล้วครับพานพ้นมาไหมเนี่ย มาครับรอดแล้วครับ เอาครับพานพ้นมาแล้วครับ อย่าหยุดอย่าหยุดมาเลยครับ มาครับมาแล้วครับ โอ้โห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 รอดไหมโอ้โห ไอ้เปาจะช่วยเร็ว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  เร็ว ดับไป เออตีได้เว้ย โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับนี่ มาติดอะไรเลย เอา เป็นไงครับอุตส่าห์มาเนี่ย ผมถ่ายครับ เป็นไงครับ โอ้เบาๆครับมันฝนตกครับฝนเพิ่งหยุดครับ รองเท้าเป็นไรครับรองเท้า รองเท้าก่อนลิ้นออกแล้วรองเท้า นะ นี่เอาไปต่อครับเอาเลยครับมาแล้วครับ พันเปาแล้วครับที่ โอ้ผ่านพ้นครับ ผ่านหนองครับ โอ้ครับมาแล้วครับ มาครับตามไม่ทันครับมา อ้าวครับตอนนี้แวะพักยกนะครับพักยกก่อนครับรู้สึกว่า มันเละกันครับมันเละ แวะพักยกแป๊บนึงครับ เดี๋ยวไปต่อครับ เป็นไงครับสนามนิ่มดีใช้ได้ไหมครับ ผ่านพ้นครับเป็นไงครับ
มันเหลวครับมีหินเยอะ
เรือผมถ่ายไว้อยู่ครับที่ไปนอนเล่นข้าง ร่องน้ำ นี่ร้านเปา รถพานหม่องครับออกเล่นฝนนะครับ
ต้องหาช่องหลังใหม่
นู่น บรรยากาศโดยรอบ <laughs> บรรยากาศโดยรอบนะครับพายุกำลังเข้าครับตอนนี้ครับ
นรถเขาจะเห็น อุตส่าห์ไม่มีใครเห็นนะนะรถผมไปลั่นมา
พายุกำลังเข้าครับตอนนี้ครับ
น้ำตกน้ำตกน้ำไอ้น้ำเปรี้ยวเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้ฟอ ไปมุดเล่นอะไรนะ โอ้ตามหลังเขาไม่ได้มีสภาพ เละตุ้มเป๊ะครับ ครับเสียงมาแล้วครับ เสียงมาแล้วครับ โดนพันเปาครับ โอ้โหโอ้โห ไปเลยครับไปเลยครับ เอ้ยครับเอ้ย โอ้โหไปกันแล้วครับไปกันแล้วครับ ทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยครับ มาครับสาดโค้งครับสาดโค้งครับ พรานหม่องสาดโค้งครับ มาแล้วครับพันเปาครับโอ้โห โอ้โหหลุดโค้งมาแล้วเปล่าครับ เมื่อยตลอดรถคันนี้ควันขึ้นเลยครับ โอ้โห ควันขึ้นเลยครับเมื่อยตลอดครับ เป็นไงครับ ผ่านพ้นนะครับ เป็นไงครับ โอ้โหหนุกหนานครับหนุกหนาน เดินต่อไปต่อได้ครับไปต่อได้มากเป็นไงครับเป็นไงครับ ขี่จนยางในออกเลยนะครับ โอ้โห เป็นไง เอายางในออกเลย นะโอ้ไม่มียางในครับไปต่อได้ครับทักโน่ครับมา มาครับมาครับเสียงมาแล้วครับ นี่นำมาด้วยพรานหนอมครับมาแล้วครับมาแล้วครับ พันพดพรานหม่อง ครับ เป็นไงครับพันพดวันนี้กี่รอบครับล้ม <laughs> เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับ นี่ครับโซนิกครับเฮ้ยอะไรสปาร์ค เฮ้ยเรเดอร์ครับ โอ้ครับโซนิกครับ อันนี้บีดครับบีดพรานหม่อง ทีมงานพรานหม่องครับรถแต่ละคันเละตุ้มเป๊ะครับ โอ้โหเอาเหนื่อย อ้าว ก็ อะไรนะ เจอกันในคลิป
เจอกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ
อ้าวฝนตกพอดีเลยครับเสร็จแล้วฝนตกพอดีขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่องคะยอคะแยครับ นี่พันเปาครับพันเปานี่เรียบร้อยครับอันนี้ยางในออกไปแล้วใช่ไหมพันเปา ดึงออกแล้ว <laughs> อ้าว เดินแล้วมาหลังพาเด็กๆไปด้วยเด็กๆเตรียมไปคะยอคะแย เดี๋ยวติดตามชมในคลิปครับฝากกดไลค์กดติดตามทีมงานพรานหม่องคะยอคะแยนะครับผมครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่องคะยอคะแยครับ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่ร่างกายมอง
คะยอคะแย